สวัสดีครับผม อุดรศรีคันธาจากนงนุชฟาร์ม
นงนุชศรีคันธาค่ะ ที่ฟาร์มรีดนมจำนวน 40 ตัวนะคะ ปริมาณน้ำนมต่อวัน 720 กิโล เฉลี่ยตัวละ 18 กิโลต่อตัวต่อวันนะคะ ส่งนมที่บริษัทเขาใหญ่แดรี่ค่ะ
ก็มีคุณวันมาแนะนำก็ทดลองทำอาหารตั้งแต่ถุงเปลือยก็ใช้มาเกือบ6 ปีมั้งครับเป็นคนแรกของแถวนี้ <laughs> กล้าๆกลัวอยู่กลัวคุณภาพไม่ได้ใจ <laughs> อันนี้คุณภาพเขาโอเคแล้วใช้กลับมาใช้ทั้งหมดเลยครับ
กินแล้วรู้สึกว่าวัวก็ได้น้ำนมดีค่ะ แล้วก็สุขภาพดี ปริมาณน้ำนมดี เกษตรกรใช้ทั่วไปค่ะ ใช้เยอะมาก
งัวเล็กงัวรุ่นก็โตไวครับ ได้ผสมไวคือพอได้ผสมไวก็ ลดต้นทุนได้เยอะครับ
โคสาวก็ผสมติดดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร อย่างโคให้น้ำนมก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ไม่ลดลงง่าย ทีมงานส่งเสริมจะมาช่วยดูแล ข้อมูลด้านการผสม แล้วก็เกี่ยวกับปัญหาของโคที่เกิดขึ้นว่ารอบสัตว์อะไรตรงไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมาช่วยดูแลเรื่องสุขภาพโคค่ะ อย่างเล็บกีบอะไรนี่ก็จะเข้ามาดูแลให้ แล้วก็ จะมีแอปพลิเคชันซึ่งแจ้งเตือนให้เรารู้ว่าจะจัดการ กับโคยังไงตัวไหนที่มีการแจ้งเตือน เราก็จะรู้ล่วงหน้า แล้วก็ จะได้เตรียมตัวว่าจะต้องผสมหรือว่าดูอาการสัตว์ยังไงค่ะ เตือนให้เรารู้ว่าจะต้องจัดการกับโคของเราในฟาร์มอย่างไร เพื่อให้ได้ ผลผลิตตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ ทำให้ลดระยะเวลาการเลี้ยงดูแล้วก็เพิ่มผลผลิต ให้ไวขึ้น
เซลล์ก็มาดูแลดีใช้ได้ครับ
น้องดิวค่ะก็ เข้ามาทำงานด้วยกันนาน แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะ เขาแบบเป็นคนอ่อนน้อมสุภาพ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารของเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ มีโปรโมชั่นแจกทอง แล้วก็จะมี คอนเสิร์ต มีการเลี้ยง ให้เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้มาพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีกำลังใจที่จะแบบพัฒนาโคนมของตัวเองต่อไปค่ะ ถ้าทำบ่อยๆก็ดีค่ะ
<laughs> ครับมั่นใจมากครับ อาหารคุณภาพดีมาก ตอนแรกผมไม่มั่นใจเลย แต่ขณะนี้ผมมั่นใจมาก ครับ
ก็ขอให้รักษาคุณภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็อยากให้แบบคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็ลองนำไปทดลองดูค่ะ ว่า จะใช้ได้ผลอย่างไรค่ะ
ขอฝากเรื่องอาหารคาวบอยว่าคุณภาพใช้ได้ครับ รับรองได้ผมฟาร์มนงนุช ขอรับประกันครับ <laughs>